ชาวราศีธนูทุกท่านในช่วงของเดือนธันวาคมนี้เราจะเข้ามาดูดวงกันก่อนว่าเป็นอย่างไร ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้มีการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภในช่วงนี้สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีธนูในช่วงของ วันที่สิบหกของเดือนธันวาคมไปจนถึงวันที่สิบสี่ของเดือนมกราคมนี้นั้นถ้าหากว่าท่านเกิดอยู่ในระหว่างนี้ก็เข้ามารับฟังดวงของท่านได้ว่าในช่วงของเดือน ธันวาคมนี้นั้นมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้าง ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีธนูนั้นมีความโดดเด่นเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน งานไม่ว่าจะเป็นงานอะไรในช่วงนี้ท่านจะมีโอกาสได้รับ หรือว่าได้สิ่งดีๆเข้ามาหาท่านในช่วงนี้ท่านจะติดต่ออะไรหรือว่าท่านจะ ประกอบกิจการอะไรชาวราศีธนูจะมีความสำเร็จอย่างสูง ในเรื่องของการงานดีในช่วงนี้มีความโดดเด่นอย่างมากทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือ รวมถึงมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้กำลังใจท่านอีกมากมายท่านจะได้ดิบได้ดี ได้เป็นใหญ่เป็นโตได้เป็นเจ้าคนนายคนก็มีในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีธนู ในเรื่องของดวงจะดีกว่าในช่วงของเดือนที่แล้ว ในช่วงของเดือนที่แล้วมีการสับเปลี่ยนหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างก็ไม่แน่นอนบางสิ่งบางอย่างก็ กลับกลายเป็นเรียกว่าหน้ามือเป็นหลังมือก็มีในช่วงต่อไปนี้ถือว่าชาวราศีธนูดวงของท่านจะมีความโดดเด่นเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการเงินอีกด้วยโชคลาภก็จะมีสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนูเนื่องด้วยในช่วงของวันที่ ยี่สิบสอง นี้นั้นจะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีธนู ซึ่งเป็นราศีของเราจึงทำให้ชาวราศีธนูนั้นมีความโดดเด่นหลายสิ่งหลายประการ ในเรื่องของการงานถ้าหากว่าท่านจะลงทุนอะไรหรือว่าจะทำอะไรในช่วงนี้จะมีผลดีจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างง่ายดาย ชาวราศีธนูนั้นถือว่าดวงกำลังเปิดรับสิ่งดีๆสิ่งไหนที่ไม่ดีก็จะคลี่คลายหายไปสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆ ก็จะมีเข้ามาหากับชาวราศีธนู อย่างง่ายดาย ในเรื่องของโชคลาภก็มีสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นในช่วงของเดือนธันวาคมนี้เป็นต้นไป นับตั้งแต่ในช่วงของวันที่ ยี่สิบสอง ที่ดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีธนู จะทำให้ชาวราศีธนูนั้นมีความสดใส ทำอะไรก็มีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัด การงานดี การเงินก็ดีในช่วงนี้เงินทองนั้นจะมีหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆ แต่ท่านก็จะมีรายจ่ายอยู่บ้าง ในช่วงนี้ก็ถือว่าการจับจ่ายใช้สอยท่านต้องระวัง อาจจะมีการจับจ่ายใช้สอยมากกว่ารายรับ เพราะฉะนั้นให้ท่านประหยัดอดออมไว้บ้าง จะเป็นการดีในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นั้น ทุกสิ่งทุกอย่างจะประสบกับความสำเร็จ แต่สิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีในช่วงของวันที่ ยี่สิบสาม อันนี้ชาวราศีธนูระมัดระวังในเรื่องของคำพูดคำจาหรือว่าในเรื่องของอารมณ์ อย่าใจร้อนในช่วงนี้จะมีดาวพระฤหัสนั้นเข้าสู่ในราศีเมถุน ในช่วงของวันที่ ยี่สิบสาม ของเดือนธันวา อันนี้คำพูดคำจาต้องระมัดระวังต้อง ใจเย็นๆไว้พูดอะไรทำอะไรต้องใจเย็นๆคำพูดของเรา เราพูดไปแล้วคำพูดของเรานั้นย่อมจะเป็นเจ้านายเราอยู่เสมอ เราพูดดีก็จะดีเราพูดไม่ดีอาจจะไม่ดีกับตัวเราจะทำให้งานการของเรานั้นสะดุดหรือติดขัดได้ ในเรื่องของคำพูดคำจาต้องระมัดระวังอารมณ์อีกอย่างหนึ่งอย่าใจร้อน ทำอะไรต้องใจเย็นๆชาวราศีธนูในช่วงของเดือนธันวา จะทำอะไรต้องใจเย็นๆเข้าไว้ในช่วงนี้ ในช่วงที่ดาวพระฤหัสนั้นเข้าสู่ราศีเมถุนนั้นถึงจะมีการเปลี่ยนแปลงจึงทำให้ท่านนั้นมีการเปลี่ยนแปลงอีกเช่นเดียวกัน แต่พอมาถึงในช่วงของวันที่ ยี่สิบหก ของเดือนธันวาคมนี้นั้นดวงของท่านก็จะเปลี่ยนกลับมา จากร้ายให้กลับมาเป็นดีอีกครั้ง ในช่วงของเดือนธันวาคมในช่วงนี้จะมีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีของเราอีกหนึ่งดวง ในช่วงของวันที่ ยี่สิบหก ของเดือนธันวาคมนี้นั้น ดาวพระพุธจะโคจรเข้าสู่ในราศีธนู ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านจะกลับมาดีอีกครั้งเอ่ยปากทำอะไรจะมีคนคอยสนใจมีคนช่วยเหลือ มีคนคอยประคับประคองท่านอยู่อีกมากมาย ในเรื่องของการงานจะมีความโดดเด่นในช่วงนี้ท่านยิ่งทำยิ่งขยันยิ่งทำท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำงานที่ท่านทำนั้นจะเป็นงานที่ดีและเป็นงานที่โดดเด่นอีกด้วยบางคนที่ตกงานว่างงาน ในช่วงก่อนนั้น พอมาถึงในช่วงของ เดือนธันวานี้นั้นก็จะมีงานเข้ามาหาท่านท่านไปสมัครงานอะไร ท่านไปติดต่ออะไรไว้ก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการงานที่ท่านติดต่อนั้นจะเป็นงานที่ดี เป็นงานที่มั่นคงและเป็นงานที่ยั่งยืนอีกด้วยในเรื่องของการงานดี ในช่วงที่ดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีของเรา ก็คือในราศีของธนูในช่วงของวันที่ยี่สิบหกเป็นต้นไป นับตั้งแต่นี้ชาวราศีธนูจะทำอะไรท่านรีบ ลงมือทำได้เลยในเรื่องของการค้าขายก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี อีกเช่นเดียวกันท่านจะหยิบจับทำอะไรในช่วงนี้จะเป็นเงินเป็นทอง เป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านอีกด้วยในเรื่องของการงานดีมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยสนับสนุนท่าน คนที่เกิดอยู่ในราศีธนูในเรื่องของการเงินการทอง ในช่วงที่ดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีของเรา ก็จะมีเงินมีทองหมุนเวียนเข้าออกอยู่เรื่อยๆเราลงทุนอะไรไว้ ในช่วงก่อนนั้นท่านก็จะได้รับข่าวดีท่านก็จะมีเงินมีทองหมุนเวียน เข้ามาหาท่านเรียกว่าไม่ขาดสายเงินทองจะเต็มกระเป๋าอยู่เรื่อยๆ คนรักคนใคร่ก็ดีในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นั้น คนรักคนใคร่ก็เป็นที่ปรึกษาหารือได้เกี่ยวกับในเรื่องของการงานไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ปรึกษา คนรักคนใคร่ก็ช่วยเหลือได้ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นับว่าดวงของท่านมีการ เปลี่ยนแปลง <coughs> ไปในทางทิศที่ดี ท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานในช่วงนี้ชาวราศีธนูก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำ แต่ท่านระมัดระวังไว้บ้างอย่าโหมงานหนักในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านโหมงานหนักอาจจะมีการเจ็บป่วยด้วยโรคเก่าๆที่ติดเนื้อติดตัวอาจจะมีกำเริบเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นให้ท่านระมัดระวังไว้บ้าง จะเป็นการดีในช่วงของเดือนธันวาคมก่อนที่จะสิ้นปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้นั้นท่านจะไปกินเลี้ยงหรือว่าจะไปสังสรรค์ ก็ให้ท่านระมัดระวังไว้บ้างในเรื่องอารมณ์ในเรื่องของคำพูดคำจาอันนี้ต้องระมัดระวังไว้ก่อนที่จะสิ้นเดือนธันวาคมนี้ พอเข้าสู่ในช่วงของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิ สิบเก้า ดวงของท่านจะมีความโดดเด่นบางคนนั้นได้ดิบได้ดีได้เป็นใหญ่เป็นโตได้เป็นเจ้าคนนายคนก็มีมีเจ้านายคอยช่วยเหลือ มีเจ้านายคอยสนับสนุนท่านคนที่เกิดอยู่ในราศีธนูจะไม่ตกอับ จะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จในช่วงนั้นท่านจะได้ดิบได้ดี มีคนส่งเสริมท่านอีกมากมาย การงานจะมีความโดดเด่นอย่างมากงานที่ท่านทำก็จะมีงานใหม่ๆเข้ามาเสริมท่านอีกเรียกว่างานดีเงินก็ดี มีตามมาบางคนนั้นอาจจะมีเสน่ห์อีกด้วยในเรื่องของการทำมาหากินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแถมยังมีโชคมีลาภเข้ามาเกิดอีกด้วยหยิบจับทำอะไรในช่วงนั้น ท่านก็จะมีคนคอยสนับสนุนท่าน เรียกว่าชาวราศีธนูนั้นจะไม่เดือดร้อนในเรื่องของการงานการเงินอีกต่อไป ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเรา ในวันนี้จงใช้วิจารณญาณ ในการที่เข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อให้กำลังใจกับผู้จัดทำรายการ ถ้าหากว่าเรามีคลิปใหม่ๆอีก เราจะได้มาเสนอให้ท่าน ได้รับฟังกันอีกต่อไป ในช่วงนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเรา จงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี